ตอนนี้นะคะเราอยู่กับรายการห้ามขำ อี พี สองค่ะทุกคน
เฮ้ยพี่โกนิ่งมาก เฮ้ยพลอยยังไม่โดนพลอยต้องไปตรงนี้ ไอพลอยไปนั่งไอพลอยนั่งไอพลอยนั่ง
Timmy Time เปลี่ยนวันลงคลิปแล้ว เป็นวันพุธและวันศุกร์เวลา สี่โมงเย็น อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่อง Timmy Time ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับรายการห้ามขำ อี พี สองค่ะทุกคน ซึ่งโจทย์ในวันนี้นะคะ จะเป็นรูปในวัยเด็กนะคะ ทุกคนคือเราจะเอารูปตอนเด็กที่หน้าแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมาแล้วถ้าใครขำนะคะ ก็โดนเหมือนเดิมโดนแป้งพร้อมแล้วนะคะ ทุกคนเริ่มเลยค่ะเริ่มค่ะ ใคร พี่เหรอ เฮ้ยมีคนขำ
เห็นแล้วนึกถึงแบบว่า เป็นล้านเลยเหรอพี่ เด็กร้านเกม
หมดเวลา เฉลยเฉลยคนนี้ใครคนนี้ใคร
อันนี้ใครใคร
มาแล้วมันมาแล้ว
เอ
เป็นล้านเลย
อ
ใครขำใครขำ
มา ใครขำนั่งหนึ่งสองสาม เดี๋ยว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 อุ้ย เอ้ยมันหมดพี่เนยอ่ะ
สามสองหนึ่ง
เฮ้ยใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เออ
จริงเหรอ
มีคนโดนปะ
มี
โดนหนึ่งสองสามเดี๋ยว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  เด็กลูกชิ้น เด็กลูกชิ้น
แม่เกี่ยวข้าวเหรอเอาไปไว้ทำไมตรงนั้น
อ่ะจ๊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 ะ
เฮ้ยพี่โกนิ่งมาก
ก็
ไอ้ผู้นิ่งมากไอ้ผู้
เอ๊ะ
หนึ่งสองสามหลับตาครับ
โอ้โห ใครเป็นคนใส่ใครเป็นคนใส่ใครเป็นคนใส่
แก่ยังแก่แล้วมั้ง
แก่แล้วมั้ง หมดเวลา
อันนี้ยังเบ
อยาก
รอดหมดรอดหมด
เบทุกคนอันนี้ยังแบบว่า
อยากอกหักแต่อุปสรรคอยู่ที่หน้าตา
ข้างบนโคตรลาว
รูปนี้ไม่มีใครโดนค่ะไปรูปต่อไป
พี่น้ำพี
แรงมาก ไม่ได้ทำใจว่าจะเป็นตัวเอง ทำพี่ทำไม
ขอบตานึกว่าใส่แว่น
ไม่ไม่ตอนนั้นคือสวยมากเลยนะ
ไฮไลท์แบบหนังปลาทูตรงนี้ตรงนี้
เออ รอบนี้
โอ้
หนึ่งสองสาม ว่าจะไม่ขำแล้ว
หัวเข้าไปแต่เด็กนะ
รอดอีกแล้วอ่ะ
ก็ไม่เลอะเลยอ่ะเฮ้ยพลอยยังไม่โดนพลอยต้องมาตรงนี้ ไอพลอยไปนั่งไอพลอยนั่งไอพลอยนั่ง
นั่งไปเออ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
แอบยิ้มกระชากใจนะเนี่ยรูปเนี้ย
โหดมาก
เฮ้ยนี่อีกแล้วอินเว้ย
อินเว้ย
เขาทำอะไรให้กูโกรธปะเนี่ยมันเข้าตาไม่ไหวเนี่ยก็มาดิค่ะ อิน อินเว้ย อะไรเนี่ย ไอ้พลอยพูดตัวดีมานั่งนี่เลย รู้สึกถึงพลังแป้งเลย
อะไร
เราไม่ได้โอ้โห โอ้โห สุดเลยอ่ะ
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
โอ้
แย่แย่หนู คนอื่นไม่ได้เลยนะหน้าตัวเองก็คงแบบนั้น ไอ้เนยสุดแล้ว
พี่โก้รังแกหนูทำไม
ไม่เจอกันนานไม่เจอกันนานแก่ขึ้นเยอะแล้วเรา
แก่ยัง
แก่
แก่แล้วมั้ง
หล่อขนาดนี้ไม่มีใครขำหรอก
มันไม่ทาแป้งแบบนั้น ตอนเนี้ย
เอาทุกคนเลยตอนเนี้ย ไอ้เนย ไอ้เนย พอไหมพอ พอไหม หนูหนู แล้วใครจะล้างให้หนู
ทองชัด
พี่บ่าวตอง
เกือบแล้วเกือบขำแล้วเมื่อกี้มันมีภาพในหัวมาว่าอย่า เกือบแล้ว
ไฟฟ้าอยู่หนึ่ง
เนยไม่ไหว
คิ้วนี่อย่างโค้งอ่ะคือเลิกไปถึงไหนแบบ ไฟฟ้าจริงอันเนี้ยคือกูโดนคนเดียวเฉยเลยเฮ้ยขอเป็นเพื่อนหน่อยเนยเนยเนยมาดูเป็นเพื่อนหน่อย
อันจมูกบานแล้วเมื่อกี้ หมดแล้วทุกคน คนคือวันนี้นะคะ ก็มีคนไม่โดนด้วยคือไข่ฟู
สามคนสามคนไอ้เกไอ้เก
เป็นไปได้เหรอจริงปะเนี่ย
รางวัลของผู้ชนะพี่
รางวัล และนี่คือรางวัลใหญ่ของผู้ชนะ ได้
ของผู้ชนะไงเย้
เจอกันใหม่กับทิมมี่ทาม อี พี หน้าอยากให้ทำรูปหลุดสมัยไหนก็บอกได้นะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายทิมมี่ทาม